รุดช่วยช้างป่าเขาอ่างฤาไนพบบาดแผลติดเชื้อรุนแรงใต้ท้อง เมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายเอกชัยแสนดี หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไน ได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่ว่าพบช้างป่าเพศผู้ อายุประมาณ ยี่สิบ ปีมีอาการบาดเจ็บ พบเลือดปนหนองตามพื้นที่ช้างป่าเดินผ่าน บริเวณสวนป่าสนามชัย ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา ทันทีที่ได้รับแจ้งนายเอกชัยได้ประสานงานกับนางสาวมัชมน แก้วพระหัตถ์ชัย หัวหน้าศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่สอง กระบกคู่ นายฑิฐิ สอนสา หัวหน้าสถานีวิจัยสัตว์ป่าฉะเชิงเทรา พร้อมด้วยทีมสัตวแพทย์และเจ้าหน้าที่องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ รวมกว่า ยี่สิบ นาย เร่งเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อให้ความช่วยเหลือ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าช้างป่าตัวดังกล่าวมีบาดแผลกว้างประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ลึกประมาณ สี่ เซนติเมตร บริเวณใต้ท้องใกล้สะดือ มีอาการติดเชื้อรุนแรง อีกทั้งยังมีเลือดปนหนองไหลซึมออกมาตลอดเวลา ทีมสัตวแพทย์จึงตัดสินใจวางยาซึมเพื่อเข้าทำการรักษาอย่างเร่งด่วนโดยใช้เวลาในการรักษานานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ประกอบด้วยการให้ยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาการติดเชื้อ ยาแก้ปวด ยาบำรุงร่างกาย และยาฆ่าหนอน พร้อมทั้งทำความสะอาด แผลด้วยน้ำเกลือและน้ำยาฆ่าเชื้อก่อนจะทายาครีมรักษาการติดเชื้อ และผงแป้งฆ่าหนอน จากนี้ยังได้เก็บตัวอย่างเลือดเพื่อส่งตรวจวิเคราะห์สุขภาพโดยรวม โดยจะมีการลงพื้นที่ตรวจสอบอาการจนกว่าแผลจะหายสนิท ทั้งนี้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนถือเป็นผืนป่าที่สำคัญแห่งหนึ่งในภาคตะวันออก ครอบคลุมพื้นที่กว่า หกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบสอง ไร่ ในท้องที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง และจังหวัดสระแก้ว นับเป็นผืนป่าราบต่ำแห่งสุดท้ายของประเทศไทย มีพื้นที่ป่าปกคลุมเป็นบริเวณกว้าง และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของช้างป่า รวมถึงสัตว์ป่าหายากอีกหลายชนิด หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนกล่าวว่า ขอความร่วมมือประชาชนที่พบเห็นสัตว์ป่าบาดเจ็บ หรือป่วยโปรดแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพื่อให้สามารถเข้าช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที โดยสามารถแจ้งได้ที่สายด่วนพิทักษ์ป่าและสัตว์ป่า หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ข้อมูลภาพข่าวกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช PP News Thailand รายงาน ด่วนครับ ท่านใดสนใจบ้านสวนที่สงบเงียบสวยงาม อยู่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบหก ตารางวา ขายเหมาในราคา ห้าล้านเก้าแสน บาทถ้วน ไฟฟ้าน้ำประปาพร้อม สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 หรือ ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ สาม แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด